องค์อื่นส่องมาตั้งเยอะแยะมากมายไม่เป็นมาเป็นองค์นี้แอดมินก็วางไว้ ก็เลยเดี๋ยวลองใหม่เออทดสอบ แอดมินก็ส่องส่องส่องไปอีกเหตุการณ์ทุกอย่างปกติอาการไม่มีอะไรเลย ส่องส่องไปแอดมินก็มาจับอีกรอบหนึ่ง มันวิ่งตามมือขนลุกซู่ขึ้นมาเลย นะครับ แอดมินก็เลยถามว่า องค์นี้เท่าไหร่เออ รู้สึกจะสองร้อยนะครับ พอกลับมาถึงบ้านหน้าบ้านมันมีร้านค้าอยู่ร้านขายของชำแล้วมันก็จะมี แผ่นจับฉลากมีเงินแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันอ่าเบอร์ละสองบาทอ่าหลายท่านคงจะเคยเออ เดี๋ยวจะจับฉลากนำโชคให้หน่อย ถ้ามีจริงอ่าแอดมินเป็นคนชอบลองอยู่แล้ว ก็เลยไปจับฉลากห้าเบอร์ นะครับห้าเบอร์ก็สิบบาทเนาะเบอร์ละสองบาทปรากฏว่าหนึ่งในห้าหนึ่งในห้าเบอร์นั้นได้แบงค์ห้าร้อยมาหนึ่งใบก็คือได้กำไรละสองร้อยไอ้สามร้อยพอบูชา